สวัสดีครับเมื่อวานก็มีเรื่องวา่านาะยินดีของน้องลิซ่าแบล็คพิงค และก็สิ่งที่ทําให้แฟนคลับหลายคนทั้งคนไทยและต่างประเทศแอบบ่นเสียได้บ่นผิดหวังและงงหนักมากประมาณหนึ่งนะครับกับรางวัลเกาหลีมาม่าเอ็มเน็ตปี2021ถึงขนาดบางคนตั้งคําถามเลยทีเดียวว่าถ้าไม่ใช่คนเกาหลีก็อาจจะยากที่จะได้รางวัลน,นี้หรือเปล่าเรื่องราวเป็นยังไงมาดูกันครับมาที่เรื่องน่ายินดีก่อนเลยนะฮะเมื่อคืนแม้ว่าวง Black พิงคจะไม่ได้ไปงานมาม่าเอ็มเน็ตปี2021ซึ่งก็เป็นธรรมาดาเป็นธรรมเนียมของเขาอยู่แล้วนะครับไม่ได้ไปมาหลายปีแล้วด้วยทางค่าย YG ก็ไม่ค่อยถูกกับ เอ็มเน็ตสักเท่าไหร่แต่ก็ยังสามารถคว้ารางวัลมาได้มากมายนะครับอย่างน้องลิซ่าก็เป็นศิลปินต่างชาติและศิลปินเดี่ยวคนแรกที่ติด1ใน10อันดับฐานะศิลปินที่ได้รับความนิยมสูงสุดจากทั่วโลกหรือ Worldwide Fan Choice Award นั่นเองก็ทําให้หลายคนชื่นใจเหลือเกินนะฮะกับรางวัลน,นี้หลังแฟนคลับแบ็คพิงทุ่มเทโหวตมานับเดือนเห็นบ่อยๆจากเทนแท็กทวิตเตอร์ยอดรีทวิตมหาศาลจริงๆ ถือว่าเป็นสิ่งที่ส่งผลอิทธิพลต่อวงการเคป๊อปโดยตรงเลยนะที่ศิลปินต่างชาติได้รางวัลน,นี้แสดงให้เห็นว่าทั่วโลกเนี่ยนิยมน้องลิซ่ามากขนาดไหนส่วนเพลงของน้องลิซ่าอย่างลาลิซาและมันนี่ก็ดังไม่แพ้กันนะครับเพลงลาลิสาซึ่งคุณเท็ดดี้ r าร์คเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับเพลงนี้ก็สามารถคว้ารางวัลโปรดิวเซอร์ยอดเยี่ยมไปได้ในขณะที่เพลงมันนี่คุณลีจงลีที่เป็นคนออกแบบท่าเต้นก็ได้รับรางวัลท่าเต้นยอดเยี่ยมของเพลงมันนี่ด้วยในขณะที่เพื่อนสมาชิกแบล็คพิงก์อย่างโรเซ่ก็ ในเพลง On the Ground กับการแสดงการเต้นยอดเยี่ยมประจําปีนี้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ค่าย YG ประสบความสําเร็จอย่างมหาศาลสามารถคว้ารางวัลปีนี้ได้มากมายแม้จะไม่ได้ส่งศิลปินเข้าร่วมก็ตามแต่ก็มีแฟนคลับบางส่วนเหมือนกันแอบเสียดายและก็สงสัยกับการแจกรางวัลครั้งนี้ว่าทาไมน้องลิซ่าเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของเพลงลลิสากับมันนี่แต่เธอกลับไม่ได้รางวัลจาก2เพลงนี้เลยล่ะโดยเฉพาะตัวเพลงมันนี่แฟนคลับสงสัยสุดๆว่าทาไมน้องลิซ่าถึงไม่ได้รับรางวัลการแสดงยอดเยี่ยมหรือ Best d a n p e r a n c e For Award นนัเองแต่คนออกแบบท่าเต้นกลับได้รับรางวัลท่าเต้นยอดเยี่ยมไปล่ะซึ่งความจริง2รางวัลนี้มันน่าจะไปด้วยกันใช่ไหมครับถ้าการออกแบบท่าเต้นมาดีถึงขนาดได้รับรางวัลแล้วน้องลิซ่าที่เอาท่าเต้นนี้มาแสดงละ่ะทําไมถึงไม่ได้รับรางวัลการแสดงยอดเยี่ยมกับเขาไปด้วยทั้งๆที่ก็เห็นได้ชัดเจนนะฮะว่าน้องลิซ่าสามารถเต้นออกมาได้อย่างไร้ทิติถ้าเปรียบเป็นหนังดีๆสักเรื่องส่วนใหญ่ผู้กํากับและนักแสดงนําก็น่าจะได้รางวัลพร้อมกันทั้งคู่แต่อันนี้กลายเป็นว่าผู้กํากับได้คนเดียวนะฮะ ว่ายังศักดิ์สิทธิ์ยุติธรรมอยู่จริงไหมหรือว่ารางวัลน,นี้ก็กะกระจายให้ทุกคนไปเลยล่ละจะได้ไม่มีใครน้อยหน้าใครหรือเป็นเพราะไม่ใช่คนเกาหลีจึงได้แค่เฉพาะรางวัลที่ทั่วโลกโหวตให้เท่านั้นอันนี้เป็นสิ่งที่แฟนคลับหลายคนตั้งคําถามกันอยู่นะครับจนถึงตอนนี้ผ่านมาเป็นวันแล้วก็ยังถกเถียงกันไม่หยุดแต่อย่างที่บอกไปนะครับคือไม่มีใครบอกว่าโลเซ่เนี่ยไม่เหมาะสมกับรางวัลการเต้นยอดเยี่ยมนะเขาแค่สงสัยว่าทําไมคนออกแบบได้แต่คนแสดงไม่ได้รางวัลนี้และอย่างที่เคยบอกไปนะครับว่าเพลงมันนี่เนี่ยเป็นกระแสมากมายจริงๆโจฉ เพราะในฝั่งยุโรปและอเมริกามีการนํามาใช้บนทิกต o อกมากมายทุกวันนี้ก็ยังเต้นไม่หยุดหย่อนนะฮะแม้จะผ่านมาหลายเดือนแล้วก็ตามหรือสถิติต่างๆใน YouTube แป๊บเดียวสามล้านวิวแล้วครับเผลอหลับไปไม่กี่ตื่นเท่านั้นอันนี้ก็เลยไม่แน่ใจถึงวิธีการตัดสินของกรรมการเหมือนกันว่าเอาอะไรมาตัดสินว่าการแสดงไหนยอดเยี่ยมไม่ยอดเยี่ยมแต่อย่างใดแต่อย่างน้อยน้องลิซ่าก็สามารถควา้ารางวัลขวัญใจมาหาชนทั่วโลกมาได้ซึ่งรางวัลน,นี้ก็ถือว่าสําคัญมากจริงๆอีกรางวัลหนึง่งโดยเฉพาะศิลปินทีีี่่่่่่ไมใชคนนเเกกาาหหลลแแตํิดะท สามารถไปคว้ารางวัลในเคป๊เกาหลีได้นั่นเองก็มาตั้งหน้าตั้งตารอกันนะครับว่ารางวัลต่อไปของน้องลิซ่าแบล็ k พิงคเธอจะคว้าอะไรมาอีกบ้างถ้ามีโอกาสาได้คว้ารางวัลฝั่งอเมริกาคงน่ายินดีไม่ใช่น้อยนะครับแฟนคลับหลายคนคงสะใจเลยทีเดียวแหละท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นเหล่านี้บ้างครับสามารถพิมพ์ไว้ได้ในคอมเมนต์เลยนะฮะขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้